เราจะนำ Instagram Feed มาใส่ในเว็บไซต์ของเราได้อย่างไร พลากรสอนสร้างเว็บ สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ในวิดีโอนี้ครับ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการเอา Instagram Feed นะครับ มาใส่ในเว็บไซต์ของเราด้วยปลั๊กอินแบบง่ายๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าเทคนิคใหม่ๆ เกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับ ตอนนี้เราไปดูวิธีการใส่ Instagram Feed ในเว็บไซต์กันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครมี Instagram นะครับ ก็ล็อกอินเข้าสู่ Instagram ของตัวเองได้เลยนะครับ อันที่จริงแล้วนะครับ ก็ต้องมี Instagram Account ก่อน ถึงจะดึงฟีดขึ้นมาในเว็บไซต์ของเราได้นั่นเองครับ เมื่อเราล็อกอินมาที่ Instagram เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปที่นี่ครับ ไปที่ตัวไอคอนตรงนี้ แล้วไปที่โปรไฟล์ของเรานั่นเองครับ เดี๋ยวเราค้างไว้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้เนี่ยผมอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของเจ้า Instagram Account นี้แล้วนะครับ ทีนี้ครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ Wordpress ของเรากันก่อนครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่ระบบหลังบ้านของ Wordpress แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะนำ Instagram Feed มาขึ้นที่เว็บไซต์ของเราได้ เราก็ต้องใช้ปลั๊กอินผู้ช่วยตัวหนึ่งครับ ให้เราไปที่ปลั๊กอินได้เลยตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Add New ตรงนี้ครับ เราคลิกลงไปหนึ่งทีครับ จากนั้นนะครับเรา search ได้เลยครับ search คำว่า Instagram แบบนี้นะครับ แล้วก็คำว่า Feed นะครับผม พอเราค้นหาแล้วนะครับ เราก็จะเจอปลั๊กอินต่างๆมากมายเลย แต่ก็จะเจอปลั๊กอินอยู่ตัวหนึ่งซึ่งค่อนข้างเด่นมากๆนะครับ ก็คือปลั๊กอินที่ชื่อว่า Smash Balloon Social Photo Feed นั่นเองนะครับ ชื่อเดิมของเขาเนี่ยชื่อว่า Instagram Feed นะครับ บางทีเนี่ยในอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะ อันนี้เราต้องดูไว้ให้ดี แต่ว่ามันจะเป็น by Smash Balloon ตัวนี้นะครับ คนใช้ก็ประมาณ หนึ่ง ล้านคนขึ้นไปนะครับ แล้วก็ชื่อเสียงดีมากๆเลย เพราะว่ารีวิวค่อนข้างดี แล้วก็ค่อนข้างอัปเดตด้วย ที่สำคัญครับ ทำงานร่วมกับ Wordpress เวอร์ชันล่าสุดได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวเราทำการ install ได้เลยครับ เราคลิกไปที่นี่ครับ install now นะครับ เราคลิกหนึ่งทีครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากดเปิดใช้งานด้วยการกดปุ่ม activate หนึ่งทีครับ พอ activate แล้วนะครับ เจ้า Instagram ตัวนี้เนี่ย มันมีเมนูอยู่ตรงนี้ครับ Instagram Feed ตัวนี้ครับ ด้านล่างเลย ให้เราไปที่ Instagram Feed แล้วก็ Setting หนึ่งทีครับ ตรงนี้ เราคลิกหนึ่งทีครับ อ่า ตัวนี้นะครับ มันก็จะแบ่งเป็นแท็บหนึ่ง แท็บสอง แท็บสาม นะครับ เราทำตามขั้นตอนเลย ขั้นที่หนึ่งก็คือเราจะต้อง Connect กับ Instagram Account ของเราก่อนครับ ให้เราคลิกไปที่ปุ่มใหญ่ๆตรงนี้ได้เลย แล้วคลิกหนึ่งที มันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาให้เราครับว่า Instagram ของเราเป็น Personal หรือว่าเป็น Business นะครับ ผมกดเป็น Personal เพราะว่ามันเป็น Instagram แบบทั่วไปนะครับ หรือแบบส่วนตัวของเรานั่นเอง เรากด Connect ได้เลย เสร็จแล้วนะครับ เจ้าตัว Instagram ก็จะถามเราว่าจะให้สิทธิ์เจ้าเว็บนี้ สามารถที่จะดึง Instagram Feed ไปโชว์หรือเปล่า เรากดให้สิทธิ์ไปหนึ่งที ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะถามเราว่า Connect กับ Account นี้ใช่ไหม เราก็กด Connect this account เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ Connect และเจ้าแท็บที่ หนึ่ง เราทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วน option อื่นๆเนี่ย ตรงนี้ผมอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ Preserve setting when plugin is removed หมายความว่าจะให้การตั้งค่าของเราเนี่ยยังอยู่ตอนที่เราลบ plugin ไปแล้วหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ากดติ๊ก yes มันก็จะยังอยู่นั่นเองอ่ะแต่ผมกดไม่ติ๊กดีกว่า เพราะว่าลบ plugin แล้วก็คือให้มันหายไปเลยนะครับ ส่วน check new post นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราตั้งมันถี่เกินไปนะครับ มันจะทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยช้าลงได้นะครับ เพราะว่ามันต้องวิ่งเข้าไปเช็คที่ Instagram นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ผมคิดว่าเราควรจะตั้งหลักชั่วโมงขึ้นไปนะครับ อย่าไปตั้งเป็นนาทีอย่างนี้นะครับ ถ้านาทีแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เว็บไซต์ของเราช้า แต่ส่วนของผมเนี่ยตั้งเป็นวันไปเลย เอา สอง วันค่อยมาเช็คทีหนึ่ง เพราะว่ารูปฟีดไม่อัปเดตไม่เป็นไรนะครับ เราค่อยๆทยอยอัปเดตไปเรื่อยๆ แล้วเราก็กด Save Change ตรงนี้ หนึ่ง ทีเลยครับ เราคลิก หนึ่ง ที ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปที่อีกแท็บหนึ่งกันดีกว่า ไปที่ Customize นะครับ ตรงนี้ คลิก หนึ่ง ทีครับ เราทำนะครับ เรียงตามลำดับไปเรื่อยๆครับ ทีนี้ครับ นี่ width of feed ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าให้กว้างเต็มที่เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าหน้านั้น หรือว่าเจ้ากล่องที่เราจะเอาไปใส่นะครับ ส่วน height of feed เนี่ยที่มันเป็นว่างๆก็คือ มันก็จะเป็นไปตามฟีดของเรานั่นเองว่าเราตั้งค่าไว้กี่รูป background color เราก็ตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ ถ้าใครอยากใส่ background เข้าไปอ่ะอย่างผมก็จะใส่ background เข้าไปเป็นสีแดงๆส้มๆแบบนี้นะครับอ่าเอาสีอ่อนๆหน่อยละกันนะครับ ดูพาสเทลนิดหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ ลงมาที่ Layout เนี่ยคาดตัว Pro ไว้หมายความว่าต้องอัปเกรดก่อนถึงจะเลือกได้ครับ ถ้าเกิดว่าไม่อัปเกรดเนี่ยมันก็จะกลายเป็น grid อย่างเดียวนะครับ เราก็ใช้ grid ไปก่อนนะครับ ส่วน number of photo อันนี้หมายความว่าจะโชว์กี่รูป ตอนนี้มันเป็น ยี่สิบ รูปก็โอเคนะครับ number of column ก็คือจำนวนคอลัมน์ของเจ้าฟีดของเราจะให้เป็นกี่คอลัมน์ครับ ตอนนี้ สี่ คอลัมน์ไว้ก่อน ส่วน padding around image หมายความว่าระหว่างคอลัมน์นะครับจะมีช่องว่างเท่าไหร่ ถ้าใครชอบรูปติดกันไปเลยก็ใส่ศูนย์ แต่ถ้าใครเนี่ยชอบรูปให้มันห่างกันนิดนึง เราก็ใส่ตัวเลขเอาไว้ครับ ถ้าเราตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็กดเซฟไปหนึ่งทีนะครับ อ่า ตอนนี้เนี่ยเราเซฟเรียบร้อยแล้วเจ้า layout ของเรานะครับ ส่วน photo นะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีให้เราตั้งค่าว่าเอาใหม่ไปเก่าหรือว่าเอาเก่าไปใหม่นะครับผม ตรงนี้ อ่า ใหม่ไปเก่าตรงนี้หรือว่าจะ random นะครับ เมื่อกี้พูดผิดไปนิดนึงนะครับ ส่วน image resolution เนี่ย auto detect หรือว่าเราจะทำให้เป็นแบบที่เราต้องการก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่า auto detect จะดีกว่านะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยตั้งค่าไม่ได้ละ ต้องซื้อตัว Pro นะครับ ส่วน header เราก็สามารถตั้งค่าได้ครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการโชว์ feed header ก็จะมีขนาดให้เลือกนะครับ ตรงนี้คือติ๊กโชว์ header นั่นเอง ตัวนี้ก็ติ๊กว่า เราจะเลือกเป็นไซส์ขนาดไหน เอาเอา small ไปก่อน ส่วน custom bio text นะครับ bio เนี่ยก็แปลว่าชีวประวัติของเรานั่นเอง ก็คือประวัติของเรานะครับว่า Instagram Account นี้เนี่ยมีประวัติอย่างไรนะครับอ่ะผมก็จะใส่คำว่าท่องเที่ยวไป และสุดท้ายนะครับ Custom Avatar ก็คือเจ้าตัวอวตารที่เราจะไว้โชว์ในฟีดนะครับว่าเราต้องการเอาภาพภาพไหนมาโชว์ก็สามารถทำได้ หรือจะใช้เจ้าอวตารของ Instagram Account เราเลยก็ได้ มันสามารถใช้ได้ สอง อย่าง แล้วก็ header text color ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้อะตัวอย่างถ้าผมเลือกเป็นสีให้มันเข้มหน่อยนะครับ เมื่อกี้ผมเลือกโทนส้มไปแล้ว ก็ขอเลือกโทนส้มต่อ แต่ให้มันเข้มนิดหนึ่ง แล้วก็กด Save Change หนึ่งที ให้มันเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ตั้งค่าไปหลายอย่างแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ เดี๋ยวผมมาพูดต่อนะครับ อย่างเช่น load more follow button แล้วก็ตัว mix ตัว ซี เอส เอส JavaScript ต่างๆ แต่เดี๋ยวเราไปลองดูกันก่อนครับว่าเวลาที่ Instagram Feed เข้ามาในเว็บไซต์เราแล้ว เราจะใส่ไปได้อย่างไรนะครับ ตอนนี้เรา Connect เรียบร้อยแล้ว วิธีการใส่ฟีดนะครับ ให้เราคลิกไปที่แท็บที่ สาม ตรงนี้นะครับ คลิก หนึ่ง ทีเราก็จะเห็นว่ามันจะใช้เป็น Short Code Base นะครับ Short Code ก็คือโค้ดแบบสั้นๆนะครับ ที่จะทำให้ Wordpress เนี่ยแปลงโค้ดนี้เป็นตามที่ plugin ที่ลงไว้สามารถโชว์ขึ้นมาได้นะครับออย่างเช่นเรา copy short code นี้ไว้ก่อนนะครับอ่า copy short code นี้ไว้ก่อน เราจะใช้ short code นี้ก็ได้ หรือจะใช้แค่ Instagram Feed ก็ได้นะครับผมแบบนี้อ่าผมใช้ Instagram Feed ดีกว่า เพราะเดี๋ยวเราจะใช้ค่าที่เราตั้งค่าไว้เลย เราไฮไลท์เสร็จเราคลิกขวา Copy หนึ่งทีนะครับ ตัว short code ตัวนี้นะครับ พอเราวางไปที่ไหนก็ตาม ถ้า Wordpress สามารถแปล short code ตัวนี้ได้นะครับ มันก็จะแปลเป็นสิ่งที่ plugin ต้องการแสดงให้เราเห็นนั่นเองอ่ะเรา Copy เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปที่หน้าสักหน้าหนึ่งครับ เราไปที่หน้าเพจกันดีกว่าครับ แล้วไปที่ All Page ครับ เราคลิกหนึ่งที เดี๋ยวผมจะสอนทั้งการใช้ Elementor แล้วก็การใช้เจ้า Block Editor ใส่ลงไปนะครับ เจ้า Instagram Feed เดี๋ยวเราไปที่ Home ก่อน แล้วกด Edit ละกันตรงนี้ เราคลิกหนึ่งที ที่หน้า Home นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็น Block Editor อยู่ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะใส่เจ้า Instagram Feed เข้าไป ผมขอคลิกที่รูปภาพไปก่อน แล้วก็คลิกไปที่บวกครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะใส่เจ้าฟีดตัวนี้ไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้า Plugin นะครับ มีเจ้าตัวบล็อกมาให้นะครับ มันก็จะเห็นว่ามี Instagram Feed แบบนี้เป็น widget มา หรือถ้าใครเนี่ยไม่เห็นเจ้าบล็อกแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้คำว่า short code ได้นะครับ short code เราก็ใส่ลงไปได้ เราเจอแล้วเราคลิกหนึ่งที มันก็จะให้เราใส่ short code ลงไป เราคลิกขวาหนึ่งทีครับ เรากด paste ลงไปครับแบบนี้ เราก็จะเอาโค้ดที่เรา copy มาใส่ลงไปอ่ะเรากดอัปเดตหนึ่งที เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของเรากันครับ ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ก็คือมีแค่รูปภาพตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรากด refresh กันหนึ่งที อ่า refresh มาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่า Instagram Feed ของเรามาแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสีที่เราตั้งไว้แล้วก็ background ที่เราตั้งไว้ ส่วนตัวนี้เนี่ยมันไม่มีไอคอนที่เป็นอวตารนะครับ เดี๋ยวเราใส่ได้นะครับ อ่า ตรงนี้มี load more ตรงนี้มี follow on Instagram เห็นไหมครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราตั้งค่าได้ด้วย ลองกด load more ดูจะเป็นอย่างไร พอกด load more ปุ๊บ รูปภาพที่เหลือก็ทยอยโหลดมานั่นเอง เห็นไหมครับ การใส่ Instagram Feed ง่ายนิดเดียวครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่ากันต่อนะครับ ก่อนที่เราจะไปสู่ Elementor ครับ ซึ่งการใส่ Instagram Feed ใน Elementor ก็ไม่ยากนะครับ เราสามารถใส่ได้ง่ายๆเลย เดี๋ยวเรากลับไปที่การตั้งค่า Instagram Feed ของเราก่อนครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปสู่หน้าจอของ Wordpress ก่อนนะครับ ให้คลิกไปที่ไอคอนตัวนี้เมื่อเราอยู่ที่ Block Editor นะครับ ก็คือเราคลิกออกไปปุ๊บ มันก็จะมีเมนู Wordpress ของเราออกมาเหมือนเดิมนะครับ ให้เราไปที่ Instagram Feed กัน แล้วก็ไปที่ Setting กันนะครับตรงนี้ แต่ก่อนหน้าที่เราจะไปอันนี้ครับ เดี๋ยวผมขอไปที่ Media ของผมก่อนนะครับ แล้วก็ Library ครับ เราคลิกหนึ่งที จากนั้นนะครับ ผมก็จะใช้รูปภาพหนึ่งรูปนะครับ มาทำเป็นเจ้า Instagram Profile นะครับ ตัวนี้เราคลิกหนึ่งที เสร็จแล้วเราก็ไปเอาไฟล์ ยู อาร์ แอล มานะครับ อันนี้ก็คือไฟล์ที่ผมเคยอัปโหลดเข้าไปใน Wordpress แล้วนะครับ ถ้าใครมีไฟล์ก็สามารถใช้ได้เลย แล้วก็ไฮไลท์ทั้งหมดแบบนี้นะครับ หรือใครจะรูดแบบนี้ก็ได้ แล้วก็คลิกขวาหนึ่งที Copy ตัวนี้ครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราปิดอันนี้ไปก่อน แล้วกลับไปที่เดิมครับ Instagram Feed แล้วก็ Setting ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราคลิกหนึ่งที จากนั้นนะครับ ผมขอลงไปที่ Customize ตัวนี้นะครับ คลิกไปที่เบอร์สอง จากนั้นนะครับ เราลงมาตัวนี้ครับ ลงมาตัวที่เป็น Use Custom Avatar นะครับ เมื่อกี้ผมพูดว่า Profile อาจจะผิดไปนิดนึง ต้องใช้คำว่า Avatar นะครับ ส่วน Header Color เนี่ย ผมขอเปลี่ยนเป็นสีที่มันเข้มกว่านี้นะครับ อย่างเช่น สีน้ำตาลดำแบบนี้ เสร็จแล้วกด Save Change หนึ่งที เรียบร้อยนะครับ พอ Save Change หนึ่งทีเรียบร้อยเนี่ย เดี๋ยวผมขอลงไปข้างล่างให้ดูนะครับ ในส่วนของเจ้า Load More Button ถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นคำอื่นก็ตรงนี้เลยครับ เราสามารถเปลี่ยนได้เลยคำว่า ดูเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับ เราก็ใส่ลงไปอาศัยจุดๆๆด้วยก็ได้ แล้วก็ Button Color นะครับ ก็สามารถเลือกได้ เราจะเลือกเป็นสีตามที่เราชอบก็ได้ อย่างนี้นะครับ Text Color ผมเลือกเป็นสีขาวแล้วกัน เรียบร้อยแล้ว กด Save Change หนึ่งที เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ตัว Load More เอาอีกสักปุ่มหนึ่งครับ ก็คือปุ่ม Follow นะครับ ถ้าโชว์ปุ่ม Follow เราก็บอกว่าติดตามเรา ใน Instagram นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลือก Button Color ดูอ่าผมเลือกเป็นสีม่วงๆแล้วกัน เป็นสีของ Instagram เขานะครับ สีม่วงๆ เสร็จแล้วเราก็ Text Color เหมือนเดิม เราเลือก ผมเลือกเป็นสีขาว เสร็จแล้วก็กดลงมา save หนึ่งทีอ่าเดี๋ยวหาปุ่ม save ก่อน อยู่ล่างสุดนะครับ Save Change ตรงนี้เราคลิกหนึ่งที save เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน option ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมมาอธิบายต่อนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนครับว่าหลังจากที่เราใส่รูปภาพของเราเข้าไปนะครับ หรือว่า ยู อาร์ แอล ของรูปภาพตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนสีต่างๆ เปลี่ยนสีปุ่มต่างๆ เปลี่ยนคำพูดปุ่มต่างๆ แล้วมันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ของเราครับ เราลองมาดูก่อนครับว่าปุ่มต่างๆยังเป็น Load More Follow on Instagram แล้วก็ตัวนี้ยังเป็นตัวหนังสือสีส้มอยู่นะครับผม แล้วตัวนี้ไม่มีรูป เดี๋ยวผมขอกด refresh หนึ่งทีครับ พอผม refresh แล้วนะครับ อ่า ตรงนี้รูปโปรไฟล์มาแล้ว แต่ว่ารูปโปรไฟล์ของผมเนี่ยพอดีผมสร้างมันมาเป็นแนวนอนครับ มันก็เลยเป็นแนวนอนมา ก็เลยไม่ค่อยสวย ถ้าใครสร้างรูปโปรไฟล์มา ก็จะแนะนำนะครับ อ่า รูปอวตารนะครับ พูดผิดอีกแล้ว ผมจะแนะนำให้สร้างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มันก็จะได้กลมสวยงามนั่นเอง อ่ะ ตรงนี้สีเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็ด้านล่างเห็นไหมครับ ดูเพิ่มเติม ติดตามเราได้ใน Instagram ก็จะเปลี่ยนสีละ เป็นสีที่เราต้องการ อันนี้เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ลองไปดู option ที่ Advanced กันบ้างครับ ว่ามันมีอะไรกัน ตอนนี้นะครับ ผมก็ยังอยู่ในแท็บ Customize ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครหา option ส่วนไหนไม่เจอ แล้วก็คลิกตรงนี้ได้ มันก็จะลงไปนะครับ เราคลิกหนึ่งทีปุ๊บ Custom ซี เอส เอส เนี่ยหมายความว่าถ้าใครเขียนโปรแกรม ซี เอส เอส หรือว่า JavaScript เป็นตรงนี้นะครับ เราก็สามารถใส่โค้ดของเราลงไปได้เลยนะครับ มันก็จะทำงาน โค้ดนี้ก็จะทำงานบนหน้า Instagram Feed ของเรานั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ถ้าธีมไหนใช้ Ajax หรือว่าโหลดเบื้องหลังก็สามารถใช้อันนี้ได้นะครับ ส่วน Image Resizing เนี่ยก็จะมีคำสั่งว่าให้เราปิดการจัดเก็บรูปภาพในเซิร์ฟเวอร์ของเราหรือว่าในเว็บของเรานะครับ ถ้าปิดไปมันก็จะโหลดมาใหม่ตลอด อาจจะทำให้เว็บช้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราโหลดจาก local เนี่ยอาจจะทำให้เร็วขึ้น เพราะปกติเนี่ยเจ้า plugin ตัวนี้มันก็จะโหลดจาก local ครับ ทีนี้ Favor Local Image หมายความว่าเราจะใช้รูปภาพที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของเราก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปดึงจาก Instagram ถ้ามันไม่มีนั่นเอง อ่า โอเค ทีนี้ เอ พี ไอ Request Size ตรงนี้เราใส่ศูนย์ไว้ default โอเคแล้ว enqueue JavaScript ซี เอส เอส ต่างๆ ตรงนี้เป็นของ Developer นะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้า Instagram Feed ตัวนี้ไม่ work อาจจะต้องทยอยมาลองติ๊กเจ้า option พวกนี้ดูนะครับ ติ๊กสลับไปสลับมาดู ดูซิว่ามัน work หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนี้ enable backup caching หมายความว่าถ้าเกิดว่ามันมีการโหลดรูปภาพมาแล้วจะให้มัน cache หรือเปล่า การ cache ก็คือการจัดเก็บสิ่งที่โหลดมาไว้ก่อนครับ เพื่อว่าการแสดงผลครั้งต่อไปจะได้ไม่ต้องมาโหลดใหม่นั่นเอง ถ้ามีปัญหาอะไรก็มาติ๊ก clear backup cache ตรงนี้ออกนะครับ มันก็จะโหลดเจ้าตัว Instagram Feed ของเรามาใหม่ละ อ่าทีนี้ load initial post with Ajax ตัวนี้ก็การทำงานเบื้องหลังนะครับ แล้วก็ force cache นะครับ to clear interval หมายความว่าอันนี้จะให้เคลียร์ทุกๆเมื่อไหร่นะครับ ถ้า yes ไป มันก็จะเคลียร์ทุกๆเวลาตามที่เป็นช่วงเวลาที่เจ้า plugin ตัวนี้กำหนดมานะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมเลือก no ไปตามที่เป็นค่า default นะครับ ส่วนอันนี้ disable icon font เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่โชว์ icon font เราก็ติ๊ก yes ไป ส่วนนี้ icon method มันจะใช้ เอส วี จี หรือว่า font file อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนมากถ้า เอส วี จี เนี่ย ในสมัยนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำให้มันโหลดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ custom template ต่างๆนะครับ เราก็สามารถใช้ได้นะครับ ถ้าเราไม่รู้อะไรนะครับ มันมีข้างหลังนี้ plugin นี้ดีมากเลย พอเราคลิก what does this mean ดูนะครับ มันก็จะคลิกแล้วก็ขยายมานะครับ อธิบายให้เราฟังเสร็จแล้วเราบอกว่าถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจแล้วก็กดดู this guide นะครับ มันก็จะไปที่เว็บของ Smashing Balloon แล้วก็มาให้เราดูตรงนี้นะครับ แต่ส่วนนี้เนี่ยเป็นของ programming นะครับผม หรือในส่วนของการเขียนโปรแกรมพัฒนาเทมเพลตใหม่ของเจ้า Instagram Feed นั่นเอง ซึ่งปลั๊กอินนี้ดีมากๆ เปิดกว้างให้นักพัฒนาสามารถที่จะทำการปรับแต่งฟีดของเราได้ด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ Setting ต่อนะครับ ส่วนอันนี้ครับ Disable Admin Error Notice อันนี้เนี่ยผมคิดว่าเราควรจะเปิดไว้นะครับ แต่ว่าเป็นฟีเจอร์สำหรับนักพัฒนาครับ ส่วน Feed Issue Email Report เนี่ย ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะให้ส่งอีเมลไปหาใครครับ ถ้าเกิดว่าฟีดนี้เนี่ยมันใช้ไม่ได้ จะให้ส่งอีเมลไปหาคนนี้นั่นเอง เราสามารถพิมพ์อีเมลของเราส่งไปได้เลย แต่ว่าเว็บของเราก็ต้องส่งอีเมลออกได้ด้วยนะครับ มันถึงจะทำให้เจ้าตัวฟีดตัวนี้ส่งอีเมลหาเจ้าแอดมินได้ ซึ่งวิธีการส่งอีเมลให้ออกจาก host นะครับ ผมได้ทำวิดีโอเอาไว้แล้ว เราก็สามารถไปดูตรงนั้นได้เลย ใครตั้งค่าเสร็จแล้วก็กด Save Change หนึ่งที เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะนำเจ้าตัว Instagram Feed ไปใช้ได้แล้ว ต่อมาผมขอคลิกที่ Display Your Feed อีกทีหนึ่ง เพราะว่าผมจะทำการใส่ Instagram Feed นะครับ ไปที่เจ้า Elementor นั่นเอง อ่า เดี๋ยวผมขอ Copy อันที่สองครับ อันแรกอันที่สองต่างกันยังไง เห็นไหมครับ อันแรกเนี่ยโชว์เป็นค่าเริ่มต้น แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะโชว์เจ้า Instagram Feed นะครับ ให้เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นเราต้องการคอลัมน์สี่คอลัมน์หรือสามคอลัมน์ก็ใส่ตรงนี้ได้ เราต้องการ number of photo นะครับ เป็นเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้มันเป็น ยี่สิบ ใช่ไหมค่าเริ่มต้น เราต้องการจะโชว์เท่าไหร่ เราก็ใส่ตัวเลขตรงนี้ ส่วน show follow ถ้าเราเป็น false เนี่ย false แปลว่าไม่นะครับผม ก็คือไม่โชว์นั่นเอง เราก็ลอง copy โค้ดนี้ดู มันจะต้องต่างกับโค้ดที่เราเคยใส่ไปในหน้าเว็บไซต์ของเราครับ เดี๋ยวเราคลิกขวาหนึ่งที copy ไว้ แล้วเราไปที่หน้าที่เราทำด้วย Elementor กันครับ เดี๋ยวเราไปที่ Page แล้วก็ All Page กันตรงนี้ เราคลิกลงไปหนึ่งที พอคลิกมาแล้วนะครับ เราไปที่หน้า About ครับ มันจะมี Edit with Elementor อยู่ แล้วก็คลิก Edit with Elementor ได้เลย เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่าการที่เราจะใส่ของใน Elementor เนี่ยเดี๋ยวผมขอสร้าง section ก่อน แล้วกดบวกเพิ่ม เราเพิ่มเป็น new section ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ปุ่มโทรศัพท์ตรงนี้ แล้วเราก็คลิกตรงนี้ครับ หลังจากนั้นหาคำว่า short code เหมือนกันนี่ sh ก็มาเลย short code ตรงนี้นะครับ เราคลิกแล้วเราก็ลากใส่ลงไปปุ๊บ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราใส่ตัว short code ที่เรา copy มาตรงนี้ เราคลิกขวาหนึ่งที paste ลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับ พอ paste เสร็จแล้ว เรากด apply หนึ่งทีได้เลย มันก็จะโหลดหน้านี้ใหม่ทำให้เราเนี่ยเห็นว่ามี Instagram Feed แต่ว่ามันอาจจะมี error บางอย่างนะครับ เดี๋ยวเรากดอัปเดตหนึ่งทีก่อน อ่า เสร็จแล้วเรากดไปดูหน้าจริงกันดีกว่าที่รูปลูกตานะครับ ตรงนี้ ดูซิว่ามันมาไหม อันนี้คือหน้า Elementor อ่า อันนี้มันมาเห็นไหมครับ มันโชว์สี่รูป สี่คอลัมน์ แล้วก็ไม่มีปุ่ม follow นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่ Elementor ของเรานิดนึงครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับแต่งเจ้า section ตัวนี้ให้ดูหนึ่งทีนะครับ เราจะปรับเป็นตัวนี้เป็น full width ละกันนะครับผม แล้วก็ column gap ผมจะเลือกเป็น no gap มันจะได้ไม่มีขอบขาวๆนะครับ เป็นอย่างนี้ เป็น feed เลยทั้งอัน ส่วนเจ้า short code ของ feed นะครับ ขอคลิกหนึ่งทีเพื่อแก้ไขนะครับ อันนี้เนี่ยโชว์แค่สี่รูป ผมว่ามันน้อยไป เอาโชว์สัก ยี่สิบละกัน แต่ทีนี้จะเปลี่ยนเป็น สาม คอลัมน์ แล้วก็ตัวโชว์ follow เนี่ยผมไม่ false แล้ว ผมเลือกเป็น true นะครับ ถ้าผมเลือกเป็น true ปุ๊บ มันก็จะมาโชว์ตรงนี้ เสร็จแล้วผมขอกดอัปเดตหนึ่งทีครับ พออัปเดตแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกดไปที่รูปลูกตานะครับแบบนี้ แล้วคลิกหนึ่งที มาแล้วรูปลูกตา แล้วก็ลงมาดู เห็นไหมครับ ฟีดของเราเต็มหน้าจอใหญ่เริ่มเทิมเป็น สาม คอลัมน์นะครับ นี่มันก็จะเห็นว่ารูปภาพในโหลดมา ยี่สิบ รูปนะครับ แล้วก็กดดูเพิ่มเติมได้อ่ะสมมุติผมคลิกที่นี่หนึ่งที มันก็จะไปสู่หน้า Instagram ไปที่รูปภาพนั้นนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้ผู้ชมของเราเนี่ยสามารถคลิกไปติดตาม Instagram ของเราได้แบบง่ายๆนั่นเองครับ ก็เห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าเจ้า Instagram Feed ใช้งานง่ายแค่ไหนเพียงแค่ล็อกอิน Instagram ไว้นะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อ จากนั้นตั้งค่านิดหน่อยเสร็จแล้วนำ shortcode ไปวางไว้ที่หน้าที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นถ้าหน้าที่ทำด้วย Block Editor ก็ใช้เจ้าบล็อกที่ชื่อว่า Shortcode นะครับ ส่วนหน้าที่ทำด้วย Elementor ก็ใช้ widget ที่ชื่อว่า Shortcode วางโค้ดลงไปได้เช่นกันครับ แล้วเราก็สามารถปรับแต่งโค้ดนั้นได้ด้วย อย่างเช่นถ้าเกิดว่าต้องการให้โชว์กี่รูป แล้วก็ใส่คำว่า num ต้องการให้โชว์กี่คอลัมน์ก็ใส่คำว่า col นั่นเองนะครับ เราก็สามารถทำ Instagram Feed นำมาวางไว้บนหน้าเว็บไซต์ของเราได้แล้วนะครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าวิธีการใส่ Instagram Feed ในเว็บไซต์นั้นง่ายนิดเดียวครับ ซึ่งเราสามารถใส่ Instagram Feed ในเว็บไซต์ได้เลย โดยผ่านการใช้ปลั๊กอินแบบง่ายๆนั่นเอง ถ้าท่านไหนมีคำถามนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันไปได้เลย ที่สำคัญครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลาที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมา หรือว่าเทคนิคการทำเว็บไซต์ใหม่ๆออกมา เราก็จะได้รู้ทันทีครับ สำหรับในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
พลากร สอนสร้างเว็บ